อ่า อิ่มเลย นั่งเกล็ดเมล็ดทานตะวันแซ่บๆ <laughs> บำรุงไข่
ไข่
ตอนเช้าให้กิน ไอ้ข้าวโพดฝักหนึ่งละ มากินบนต้นไม้เลย
แต่เพราะว่ากินบ่อยกับนี้นะวันละสองพักกันไหน
นั่นเลย
ถ้ากินบ่อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า
นั่งเท่
ลงไข่แล้ว กินไข่นะลูกเอ้ย
ๆนั่งเท่ๆจ๋อ
แขนเท้าแขน
เมล็ดทานตะวัน แกะเป็นด้วยเนาะ ธรรมดาที่ไหน
เข้ามาชมจ๋อได้นะครับผมอยากดูจ๋อตัวเป็นๆนะครับเข้ามาที่วัดได้นะครับ ทักมาหาพระอาจารย์ก็ได้ งั้นถ้าอยากดูบ่อยๆก็ไปติดตามอาจารย์ก็ได้ครับ ยิ่งอ้วนคิดถึงหลวงตาเชิดก็นอ หลวงตาเชิดไม่มานะคู่กัดกันหลวงตาเชิดนะชอบหยอกกันดี น่าจะทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า มีแต่พ่อเขามาเนี่ย บางคนก็เข้ามาว่าผมเอาของเขาไปลงว่างั้น ก็มีนะครับเยอะแยะเลยไปแล้วไปแล้วไปไหนเนาะ
เดินไข่ย้อยเลยเว้ย
อืม
เอาละมาที่นอนละ